ทุกคนครับทุกคนเห็นไอเทมตรงนี้ปะ ซึ่งผมไม่เคยเห็นหน้าตามันมาก่อนเลยแต่ผม รู้สึกว่าจะเห็นหน้าปกเกมนะมันเป็นหน้าปกเกมแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไอเทมด้วยดิอันเนี้ยแล้วพอผมกดอะแล้วมันก็ไปนอนอยู่นอกห้องนะแล้วยังไงวะมันทำอะไรวะนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็กดมาถ้าสมมุติว่าเราโดนผีตีประตูแตกแล้วเราสามารถไปนอนข้างนอกอย่างนี้เหรอเอาจริงผมก็ <laughs> ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอะแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ใช้นะแล้วก็เพิ่งจะเคยสุ่มได้ครั้งแรกนะครับแบบว่าทุกคนผมก็เลยแบบตกใจสักนิดนึงนะเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะสุ่มได้พวกตู้เกมนะหรือว่าเป็นพวกสุสานที่เพิ่มตังค์เนี่ยที่ผมได้จากตัวนี้อ่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นปะกดตรงนี้แล้วก็ได้แล้วว่าทุกคนมันก็ไม่ได้อะไรนะ <laughs> แล้วก็ไปนอนอยู่หน้าห้องซะด้วยโอ้โหถ้าผีมาตีเราตรงนี้เราแตกแน่นอนนะครับ แหมแบบนี้นะก็ค่อนข้างที่จะได้อยู่นะ แล้วเราก็กดปิดกลับมาหรือเปล่าแล้วผมกลัวผีมาตีผมมากเลยวะ <laughs> แม่แบบนี้เราก็ได้เงินแป๊บหนึ่งนะเราก็ซื้ออะไรดีซื้อตู้เกมสักหนึ่งตู้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในแรงที่ไม่โหดสักเท่าไหร่นะผีเนี่ยมันอาจจะแบบเห็นป่ะเนี่ยเจอพี่ผีขายาวนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราจะกลับมาอยู่ในห้องดีกว่าไหมอะถ้าอยู่ข้างนอกก็เฮ้ย ทุกคนครับ ทำไมผมได้บวก8วะเนี่ยทุกคนเห็นข้างๆไอ้เตียงผมปะเฮ้ยผมเฮ้ย หรือว่ามันเป็นไอเทมที่แบบเรานอนอยู่นอกห้องเนี่ยมันจะได้ตังค์ครึ่งหนึ่งจากที่ว่าเรานอนจากเตียงอ่ะเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะทุกคนผมคิดว่าน่าจะใช่ละโอเคแบบนี้เนี่ยเราก็นอนอยู่นอกห้องเรื่อยๆนะเพราะว่าเราต้องสังเกตตังค์น่าจะใช่นะทุกคนปะ เฮ้ยเอาว่ามันเป็นไอเทมที่เก่งเหมือนกันนะแล้วก็ได้แล้วเนี่ยมันเป็นแล้วเหรียญกบอ๋อ ซึ่งเรียกว่าไอเทมไอกบตัวนี้นะเราเรียกว่าต้องอัพมันไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเห็นปะมันจะบวกตังค์ให้เรานะแต่มันได้ตังค์น้อยมากเลยอะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่จังหวะนี้โอ้โหเอาว่าทุกคน คิดว่าเกมนี้เนี่ยเราน่าจะชนะผีแบบง่ายๆนะซึ่งเรียกว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็มาดูว่าไอเทมตัวนี้มันคือไอเทมอะไรนะผมคิดว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคย ได้ใช้แล้วล่ะแต่ผมคิดว่ามันน่าสุ่มยากมากเลยนะ <laughs> ผมไม่กล้าไปดูที่อื่นมากนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวผีมาตีผมตายนะไปเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเราก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรียกว่าตังผมก็มีเยอะมากแล้วตอนนี้ผีก็มาหาผมอ่ะเฮ้ยนี่ไง <laughs> เกือบลืมนะว่าต้องกดไอเทมตรงนี้เนี่ยกลับมาในห้องนะถ้าผีมาหาผมเมื่อกี้ผมตายแล้วนะครับทุกคน <laughs> ลืมไปว่านอนอยู่นอกห้องแม่งเพลินกันไง <laughs> ได้ตังค์เยอะกันอ่ะโอ้โหแต่ผีก็ตีแค่นี้เองอ่ะโอ้ยกระจอกเกินผีโอเคนะตอนนี้เนี่ย Demon Hunter ก็หลบหนีนะครับเรียกว่าเกมนี้เนี่ยเราสามารถชนะผีได้แบบง่ายดายนะเพื่อนเราก็ยังไม่ตายแม้แต่คนเดียวแล้วเราก็ไปนอนข้างนอกอีกหนึ่งทีนะครับเห็นไหมทุกคนได้ตังค์เยอะมากเลยนะเฮ้ยเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยอะแต่ว่ามันสุ่มได้ยากนะก็ประมาณนั้นแหละครับทุกคนซึ่งไอเทมตอนนี้เนี่ยมันก็มีอะไรอ่ะน่าจะมีเยอะมากนะเฮ้ยมันอัปเดตก็เยอะเหมือนกันนะแต่เสียดายว่ะมันยังมาเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีระบบแรงนะครับทุกคน ระบบ rank เนี่ยผมไม่อยากจะเป็นที่หนึ่งของประเทศว่ะแต่ผม โอ้โหผมคิดว่ามันต้องเล่นประมาณกี่เกมอะ น่าจะเป็น100กว่าเกมนะหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าผมจะสามารถไปเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้หรือเปล่านะส่วนไออันดับโลกเนี่ยผมไม่หวังนะครับ <laughs> ว่าจะได้เป็นอันดับโลกหรือเปล่านะเพราะว่า โอ้โหแค่ระดับประเทศเนี่ยมันก็ยากนะถ้าไประดับโลกเนี่ยคงต้องเล่นประมาณ200กว่าเกมอะแล้วไม่จะเอาเวลาที่ไหนมาเนี่ยโอเคนะจังหวะนี้เนี่ย โอ้ยผู้เล่นคนนี้ตายไป2คนเลยว่ะโอ้โห <laughs> ไม่ มัวแต่พูดนะเพื่อนผมตายไปแล้ว2คนนะครับโอเคได้ไม่เป็นไรอ่ะตอนนี้โอ้ยเพื่อนตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่นะ โอ้แบบนี้เพื่อนเรามีอะไรเนี่ยมีตู้เกมนะขายแม่งเลยเพื่อนคนนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะ เรียบร้อยนะครับทุกคนเฮ้ยทำไปทำมาผีก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผม อยากจะอัพป้อมปืนเหมือนกันนะแต่ผมกลัวผีมันจะตายไวอ่ะผมอยากให้เกมมันนานๆกว่านี้นะโอ้ยแต่พี่ผีก็ <laughs> Demon Hunter หลบหนีแล้วว่ะโอ้โหตอนนี้ของผมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแหมแป๊บนึงนะจะทำอะไรดีอัพอันนี้ปะ ไม่ค่อยอยากจะอัพเท่าไหร่นะเราซื้อแร่ดีกว่านะครับเนี่ยแล้วเราก็จะได้ตังค์เยอะด้วย มาจังหวะนี้เนี่ยใครก็ได้ละ เห็นปะนอนนอกห้องอ่ะได้ตังค์เพิ่มประมาณ100กว่าบาทนะไม่ถึงนะประมาณ90กว่านี่ไงกลับมานอนอยู่ในห้องทันทีนะเอาแล้วผีก็หนีไปไหนวะเนี่ย ฮัลโหลแม่งหนีไปเติมเลือดเฉยเลย มัน <laughs> เพิ่งมาเติมมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอครับทุกคนแหม่เป็นยังไงล่ะ ฮะ แผนที่ข้าวางไว้น่ะเองไม่สามารถที่จะมาฆ่าข้าได้หรอกนะเจ้าผีโง่ <laughs> ตอนนี้เนี่ยผมจะซื้อป้อมปืนไว้ข้างล่างเลยครับการผีมันหนีนะถ้าผีมันหนีเนี่ยไอ้ป้อมปืนข้างล่างเนี่ยมันจะช่วยยิงเรานะครับ ยิงผีดิไม่ได้ยิงเราจังหวะนี้ นี่ไงผีตายแล้วครับโอ้โห easy นะน่าจะชนะแล้วโอ้โหเป็นยังไงล่ะครับทุกคนง่ายมากเลยอ่ะก็เรียกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สั้นอยู่พอสมควรนะเพราะว่า <laughs> ไม่ให้ทุกคนดูนะไอเทมนะอะไรเนี่ยดูโฆษณาเฉยเลยโอ้จะบ้าตายก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็บ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้า โชคดีครับผม